อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญอนิจจสัญญา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการ ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งซึ่งอนิจจสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต หกประการนั้นเป็นอย่างไร คือ สังขารทั้งปวงจักปรากฏโดยความเป็นของตั้งอยู่อย่างไม่มั่นคง ใจของเราจักไม่ยินดีในโลกทั้งปวง ใจของเราจักออกจากโลกทั้งปวง ใจของเราจักเป็นใจน้อมไปในนิพพาน สังโยชน์ทั้งหลายของเราจักถึงซึ่งการละขาด เราจักเป็นผู้ประกอบด้วยสามัญญคุณอันยอดเยี่ยม ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนิจจสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต